แต่มาดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่สำนักงานเขตหนองจอก เมื่อวานนี้นะครับตอน 8:30 นแต่เช้าเลยนะครับคุณหมอแท้จริงสิริพานิชในฐานะที่เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้พานะครับพานายสิริลดาโคตรพัฒน์หรือว่าคุณดาอายุ 25 ปีเป็นชาวมุกดาหารนะครับขึ้นไปที่สำนักงานเขตด้วยรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวเป็นผู้หญิงเลยแต่ตอนขึ้นไปเนี่ยเป็นนาย
อืม ค่ะ
สิริลดานะครับจะขึ้นมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคำนำหน้าจากนายเป็นนางสาวคือทำบัตรประชาชนใหม่
ค่ะ
นี่ฮะก็มาโดยแต่แรกอย่างที่คุณจอมขวัญบอกนะครับซึ่งทางการปกครองได้ระบุเอาไว้เป็นหลักฐานว่ามีอวัยวะสืบพันธุ์กำกวมนะครับคือมีสองเพศ
อืม
และก็ถูกเลือกให้เป็นชายตามความต้องการของคุณพ่อนะครับมาตลอดพอโตขึ้นกลับมีจิตใจเป็นหญิงนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านคุณหมอแท้จริงก็เป็นสักขีพยานเป็นคนที่ยื่นคำร้องช่วยครอบครัวนี้นะครับแล้วที่ผ่านมานี่นะครับทางด้านของคุณสิริลดานั้นก็บอกว่า ได้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาตั้งแต่อายุ 12 ปีนะครับรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอดคือได้เป็นคนไข้ในพระองค์ท่านเนี่ยมีความหมายว่าคือตัวคุณสิริลดานั้นมีสองเพศต้องผ่าตัด
ค่ะ
แล้วผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยนะครับก็ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับแล้วก็ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กรุงเทพปี 53 นี่เองนะครับคุณหมอบอกแบบนี้คือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังแล้วอาจจะงงว่าสองเพศนี่เป็นยังไงคุณหมอบอกว่ามีฮอร์โมนเพศหญิงมากนะฮะก่อนหน้านี้เวลาถ่ายปัสสาวะจะผ่านออกทางช่องขับถ่ายบริเวณอวัยวะเพศหญิง
อืม
ซึ่งไม่มีช่องคลอดมีเพียงรังไข่ขนาดเล็กแต่ก็ฝ่อตัวเมื่อโตขึ้นส่วนอวัยวะเพศชายก็มีฮะเป็นองคชาตนะฮะแต่ไม่มีอัณฑะ
อืม
นี่แหละที่บอกมีสองเพศนะครับ ก็ได้รับการผ่าตัดตกแต่งอวัยวะเนี่ยเป็นเพศหญิงแล้วเลือกไปแล้วเป็นเพศหญิง
อืม
และพอผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็คุณหมอแท้จริงก็ขึ้นมาที่สำนักงานเขตหนองจอกพาน้องสิริลดามาเปลี่ยนจากนายเป็นนส
อืม
สำเร็จ
ค่ะเห็นบอกสัมภาษณ์กันพอสมควรใช่ไหมคะว่าแน่ใจไหมว่าจะเลือกแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องให้สัมภาษณ์กับทางเขตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ นี่แหละฮะโอ้โหนี่
แต่ที่พี่กนกเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คือแปลว่าคือน้องเนี่ยก็คือมีสองเพศแต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์ทั้งคู่
ถูกต้อง
นะคะ
นะฮะมีองคชาตแต่ก็องคชาตเล็ก
ค่ะ
นะฮะไม่มีช่องคลอดแต่มีรังไข่อย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ก็ดีตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็รับนะคะ ในเมื่อลูกเลือกที่คือสภาพจิตใจเขาเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าตั้งแต่เด็กรู้สึกจำความได้หนูก็เป็นผู้หญิงแล้วอะนะคะ
อืม
แต่เผอิญก่อนหน้าที่เขาจะรู้ตัวเลือกเองได้โตมาพ่อแม่อยากได้ลูกชาย
อืม อ๋อ
ก็เลยเลือกให้ก่อนเป็นเด็กชายมาโตมาก็เปลี่ยนเป็นนาย
นี่ฮะก็เลือกเป็นและที่สุดก็เลือกเป็นเพศแม่ นะฮะเป็นนางสาว
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้อนรับวันแม่ พอดีเลย โอ้
<laughs> ไม่เกี่ยวกับจังหวะนี้มั้งคะ
ไม่เกี่ยวก็จะค
น้องิมีแฟนนะน้องมีแฟนนะคะ
ดว่า แฟนก็เป็น
แฟนเป็นผู้ชายสิแฟนเป็นผู้ชาย
แฟนเป็นผู้ชายนะก็ผู้ชายก็ผู้ชายสิ
<laughs>